ห้า อันดับโปรแกรมทำเพลงที่ผมแนะนำ หนึ่ง Ableton Ableton เนี่ยเป็นโปรแกรมทำเพลงที่มีทั้งใน Mac และใน พี ซี นะครับ แล้วก็เป็นโปรแกรมที่กินเครื่องน้อยมากๆนะครับสำหรับผมนะครับ แล้วก็เป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่ายนะครับ Routing ง่ายก็เราสามารถเปลี่ยนธีมของโปรแกรมได้ด้วยนะครับ สอง Pro Tools Pro Tools เนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่ไว้ใช้ในตอนอัดเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็รู้สึกว่าการ Routing การจัดระเบียบ track เนี่ย Pro Tools เนี่ยชนะขาดลอยทุกโปรแกรมเพราะว่ามันดูง่ายมากๆนะผม มีทั้งใน Mac แล้วก็ใน พี ซี นะครับ สาม Logic Pro Logic Pro เนี่ยจะอยู่ใน Mac เท่านั้นนะครับทำให้ตัวโปรแกรมเนี่ยเสถียรมากๆนะครับ และที่สำคัญตัวโปรแกรมเนี่ยมันมี Instrument ให้คุณมากมาย มีทั้งเครื่องสายมีทุกอย่างเลย สี่ เอฟ แอล เอฟ แอล เนี่ยผมไม่เคยใช้นะ แต่รู้สึกว่าพอเห็นเพื่อนๆใช้เนี่ยจะเหมาะกับเพลง อี ดี เอ็ม เพราะว่าการแปะ loop การทำ loop เนี่ยมันง่ายมากๆ ก็ง่ายกว่าโปรแกรมอื่นด้วยครับ มีทั้งใน Mac ก็ใน พี ซี นะครับ ห้า Cubase Cubase เนี่ยผมไม่เคยใช้นะ แต่ว่าเพื่อนๆผมที่ใช้เนี่ยจะบอกว่า เฮ้ย มันทำงานง่ายมาก รู้สึกว่ามันเสถียรมากๆ มัน mix ง่ายมากๆนะครับ มีทั้งใน Mac ก็ใน พี ซี นะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยถ้าใครถนัดโปรแกรมไหนเนี่ยก็ใช้โปรแกรม